สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้ยินดีมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรม มัทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่ค่ะ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่า ครั้นพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทรงเห็นประชาชนหมู่ใหญ่ พระองค์ทรงสงสารเขา จึงได้ทรงรักษาคนป่วยของเขาให้หาย พี่น้องคะในบริบทนี้ พระเยซู ได้ขึ้นจากเรือนะคะหลังจากที่ ยอห์นได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยพระเยซูก็ลงเรือจากที่ตรงนั้นไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประชาชนจำนวนมากหลายที่ก็ตามหาพระองค์ และเมื่อพระองค์ขึ้นจากเรือพระองค์ก็มองเห็นประชาชนเหล่านี้แสวงหาพระองค์ พระองค์ทรงรู้สึกสงสารเขาและพระองค์ทรงช่วยเขา พี่น้องคะ หัวใจของพระเยซูนั้น พระองค์ไม่ได้มองที่ความยากลำบากของตัวเราเอง มีความต้องการมากมายในสังคม ที่ต้องการความช่วยเหลือและทุกข์ยากลำบาก พระองค์ต้องการให้เรานั้นได้มีหัวใจของพระองค์แล้วก็มีสายตาอย่างพระองค์แล้วก็ลงมือช่วยเหมือนกับพระองค์นะคะ พระองค์ทรงมองเห็นประชาชน พี่น้องคะพระองค์ได้ใส่ใจเป็นผู้ที่สังเกตผู้คน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับคนเป็นพิเศษคนที่โดยเฉพาะคนที่มีความเจ็บป่วยและแสวงหาพระองค์เขาขาดที่พึ่ง พระองค์ทรงรู้สึกสงสารเขาอย่างมาก สำหรับชีวิตของเรานะคะนี่ก็เป็นข้อคิดข้าพเจ้าเองก็ได้ข้อคิดเหมือนกัน หลายครั้งเราก็มองที่ตัวเราเองเรามองคนอื่นแล้วก็มองผ่านๆ เหมือนกับว่าทุกคนเองก็เดือดร้อนเหมือนกันไม่ว่าเขาหรือเราแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกที่จะช่วยตัวเองก่อนใช่ไหมคะเราก็พลาด ที่จะช่วยเหลือคนอื่นไป ในตรงนี้มีจำนวนคนมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ และพระองค์มีใจสงสาร พระเจ้ามีหัวใจสงสาร เราจะมีหัวใจของพระองค์ได้ หลายครั้ง พี่น้องคะเราคิดถึงแต่ตัวเราเอง ความเดือดร้อนของตัวเราเอง คิดถึงตัวตัวเองส่วนใหญ่ เราจึงไม่สามารถที่จะหยิบยื่นการช่วยเหลือไปสู่คนอื่นได้บางครั้งเราก็กลัวความลำบากเมื่อเราให้ไปแล้วเราจะเอาอะไร แต่พี่น้องคะ พระเยซูเองสามารถรักษาคนป่วยให้หายพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ เราที่เป็นผู้เชื่อนะคะ พระองค์ต้องการให้เรานั้นที่จะช่วยเหลือคนอื่น และพระองค์ทรงมอบสิทธิอำนาจทั้งสิ้นในโลกนี้ ในสวรรค์ ในแผ่นดินโลกพระองค์ทรงมอบให้กับผู้เชื่อทุกคนที่จะออกไปทำการดีที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ เมื่อเราออกไปเมื่อเราสังเกตจริงๆ พระองค์ทรงนำคนเหล่านั้น จริงๆแล้วก็อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะคะ แต่หลายครั้งเราก็ไม่ได้สังเกต วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ เราไม่ใช่คนธรรมดา พระองค์ทรงไว้วางใจเรา และพระองค์ต้องการใช้เราแต่ละคน เราอยู่ตรงนั้น เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นสำหรับบางคนที่เขาเดือดร้อน เขาขาดที่พึ่ง เขามีปัญหาจริงๆ เขาทุกข์ยาก เขามีปัญหาเจ็บป่วย มีปัญหาหลายๆอย่างที่คุกคามชีวิต พี่น้องคะ พระองค์ต้องการให้เรามีหัวใจเหมือนพระองค์ ทุกครั้งที่เรามองสายตาของคนรอบๆข้าง พี่น้องมองไปที่ความเดือดร้อนของเขา วันนี้เขาเผชิญอะไร และพระเจ้าอยากจะให้เรานั้นแสดงความรักผ่านชีวิตของเรา ขออยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ วันนี้ ให้เรามองคนรอบๆข้างของเราไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คนแก่ คนค้าขาย ทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา พระเจ้าให้ความรักของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการใช้มือของเรา ที่จะเป็นพรทำการดี ให้คนเหล่านั้นรับได้รับพระพรในพระนามของพระเยซู นำความรักไปถึงเขา ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา เขาจะรู้จักได้รับความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยแล้วมีปัญหามากก็ตาม พี่น้องคะ ทุกสถานการณ์เราสามารถและพร้อมที่จะให้ออกไป พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นกับเรา พระเจ้าทรงอยู่กับท่านจริงๆนะคะ ในเวลานี้เชิญชวนพี่น้องจะอธิษฐานเพื่อนะคะ สำหรับพระเจ้าจะเปิดโอกาสดีๆให้กับพี่น้องที่จะเป็นพระพรให้กับคนรอบข้างนะคะ พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ทุกเหตุการณ์และทุกผู้คนที่ได้เข้ามาในชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรามีสายตาและมีหัวใจของพระองค์ที่จะคิดถึงคนรอบข้างมากกว่าตัวเราเอง พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราเป็นพระพร ให้เราใช้พระนามของพระองค์อวยพร หยิบยื่นสิ่งที่เรามีช่วยเหลือเขา พระองค์เจ้าค่ะ อย่าให้ใครนั้นที่เข้ามาในชีวิตของเราและออกไปโดยเปล่า ขอให้เขาได้รับสิ่งที่ดีผ่านชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน